เมื่อองค์ประกอบของการมีสุขภาพดีนั้นมาจากการรับประทานอาหารที่ถูกหลักโภชนาการ การพักผ่อนที่เพียงพอ และวิถีชีวิตที่ถูกสุขอนามัย ซึ่งก็เป็นเรื่องยากสำหรับคนทำงานยุคใหม่ที่มีชีวิตที่เร่งรีบ ทำให้นายคัมภีร์นิ่มนวลวัย หกสิบห้า ปี ต้องเผชิญกับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ จนต้องรับการผ่าตัดถึง หก จุด
ก็ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นโรคหัวใจ แต่มันก็มีอาการบอกนะต่อเนื่อง นะแล้วตอนหลังเนี่ย นอนนอนอยู่กับบ้านเนี่ยนะ หายใจไม่ค่อยออกก็ต้องลุกขึ้นมา นั่งสักพักนะแล้วนอนใหม่ นอนไปแล้วก็รู้สึกอึดอัด นะหายใจไม่ออกเนี่ยก็ต้องลุกขึ้นมานั่ง เป็นอย่างนี้อาการแบบนี้แต่ไม่ได้แน่นหน้าอกนะแต่เหนื่อยมาก อาหารการกินนี่เราเราไม่ระวังรู้สึกว่าเออจะกินอะไรเนี่ยตามใจปากนะก็เลย ไขมันนี่มันก็ไม่ไม่ค่อยได้ตรวจอะช่วงนั้น ก็อาจจะประมาทไปหน่อย
แม้ว่าเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงหัวใจที่เคยตีบตันจะได้รับการรักษาให้หายแล้ว แต่นายคัมภีร์ยังต้องดูแลร่างกายอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันภาวะเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดโรคได้อีก การออกกำลังกายด้วย taichi เป็นทางเลือกที่เขาคิดว่าจะช่วยฟื้นฟูให้ร่างกายแข็งแรง
เราต้องไม่ไม่เครียด นะแล้วก็ต้องต้องฝึก ออกกำลังกายเนี่ยเป็นประจำแต่การออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่เป็นการออกกำลังกายแบบรุนแรง
การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างช้าๆ ไปพร้อมๆกับการกำหนดลมหายใจ คือหลักสำคัญของการฝึก taichi ซึ่งจะทำให้ผู้ฝึกได้รับออกซิเจนอย่างเต็มที่ และช่วยคายคาร์บอนไดออกไซด์ที่ร่างกายไม่ต้องการออกจนหมด เป็นการลดอนุมูลอิสระที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ
ประโยชน์ของ taichi เนี่ยที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่ได้อยู่ที่ท่าแต่อยู่ที่ลมหายใจ นะครับ ลมหายใจจะต้องลึกหายใจเข้าเนี่ย เนี่ยลึก เพื่อออกซิเจนและแร่ธาตุเข้าแล้วก็หายใจออกยาว นะฮะทำบ่อยๆเข้าพลังชีมันจะออกมาถูกไหมครับตัวนี้จะเป็นการป้องกันโรคหรือคนที่เป็นเป็นโรคเนี่ยก็จะทำให้ เขาเรียก ต้านทานไว้ก่อน ส่วนท่าทางการเคลื่อนไหวเนี่ยจะได้เรื่องของเส้นเอ็นไขข้อแต่ไม่เกี่ยวกับโรค
การฝึกไทชิขั้นพื้นฐานมีทั้งสิ้น สิบแปด กระบวนท่า สำหรับนายคัมภีร์จะเน้นท่วงท่าที่ปรับความดันโลหิตสูงให้เลื่อนลมสูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจได้ดีขึ้น โดยฝึกสมาธิให้สัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวของร่างกายส่วนบนและการกำหนดลมหายใจ
คุมนะไขมันเบาหวานความดันนะสามตัวนี้ก็เป็นที่น่าพอใจ แต่ก็ต้องต้องคุมต่อไป
ไทชิเป็นการออกกำลังกายที่เน้นป้องกันการเกิดโรคและช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมากกว่าการรักษาซึ่งไม่มีข้อจำกัดสำหรับผู้ที่ต้องการฝึกแต่ผู้ป่วยที่มีอาการหนักควรอยู่ในความควบคุมของครูฝึกหรือผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
ต้องบอกก่อนว่า คนที่มาฝึกป่วยเป็นโรคอะไรแล้วเราก็จะดูแลอย่างใกล้ชิดว่า เขาควรจะต้องระมัดระวังอะไรบ้าง
เมื่อพูดถึงการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงคนส่วนใหญ่จะนึกถึงการออกกำลังเรียกเหงื่อซึ่งต้องใช้พละกำลังมากแต่กลับมีข้อจำกัดสำหรับนางสาวอัชราวัชราพิชาติวัย สี่สิบเจ็ด ปีผู้ป่วยโรคไทรอยด์ที่มีสภาพร่างกายที่อ่อนแอ
คืออาการไทรอยด์เนี่ยเออจะทำให้เราเหนื่อยง่ายมาก ขึ้นขึ้นขึ้นบันไดแบบสะพานลอยข้ามถนนเนี่ยขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ต้องขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วก็พัก ตอนนั้นทานยามากจนมีความรู้สึกว่าตัวเองกลัว เพราะว่ารู้ว่าถ้าเกิดทานยาไทรอยด์ไปแล้วเนี่ย ผลตามมาคืออาจจะได้โรคกระดูกพรุนแถมมาด้วยนะคะ ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเรามีโอกาสที่จะ หันไปหาทางเลือกในด้านของการที่เขาเรียกว่าแนวธรรมชาติบำบัดเนี่ยน่าจะดีกว่า
การออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวช้าๆอย่างไทชิคือทางออกที่ดีสำหรับนางสาวอัชราที่ต้องการมีร่างกายแข็งแรง ไทชิเป็นการออกกำลังกายที่นุ่มนวลและเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งของมวยจีนที่เน้นการผ่อนคลายและการกำหนดลมหายใจ
ประโยชน์ของไทชิเนี่ยที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่ได้อยู่ที่ท่าแต่อยู่ที่ลมหายใจ นะครับ ลมหายใจจะต้องลึกหายใจเข้าเนี่ย เนี่ยลึกเพื่อออกซิเจนและแร่ธาตุเข้าแล้วก็หายใจออกยาว นะฮะทำบ่อยๆเข้าพลังชีพมันจะออกมาถูกไหมครับตัวนี้จะเป็นการป้องกันโรค
นางวิรวรรณแก้ววิเชียรวัย ห้าสิบ ปีเป็นผู้ป่วยอีกคนหนึ่งที่ไม่สามารถออกกำลังด้วยการเคลื่อนไหวอย่างหนักได้เพราะร่างกายของเธอเคยผ่านการผ่าตัดและรักษามะเร็งเต้านมจนร่างกายเสื่อมสภาพลงไปอย่างมาก
ต่อมน้ำเหลืองเราถูกตัดไปเราจะมีเม็ดผื่นขึ้นง่ายเพราะว่าต่อมน้ำเหลืองนี่ทำหน้าที่ขจัดของเสียในร่างกายเมื่อเราไม่มีเราก็จะอ่อนแอร่างกายเราจะอ่อนแอเราจะเป็นหวัดง่าย ทุกๆอย่างจะเกิดขึ้นได้อย่างเพราะมีเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายเรา เม็ดเลือดขาวเราก็จะไม่มีภูมิที่จะฆ่า นี่ก็คือ ผลเสียของเคมีและอ่านผลงานวิจัยและพร้อมกันนั้นเราก็พบว่าการฝึกไทชิเนี่ยเป็นการฝึกลมปราณซึ่งจะมีผลดีต่อผู้ป่วยมะเร็ง พอหลังจากนั้นพี่มาทำงานพี่ก็เริ่มเข้ามาพบอาจารย์สมศักดิ์แล้วก็มาฝึกไทชิกับอาจารย์สมศักดิ์
การฝึกไทชิจะเริ่มต้นด้วยการฝึกควบคุมการหายใจและการเคลื่อนไหวของร่างกายเพื่อให้เกิดสมาธิส่งผลให้เกิดพลังลมปราณในร่างกายหรือที่เรียกว่าพลังชีที่จะช่วยกระตุ้นการหมุนเวียนของโลหิตเพิ่มปริมาณเส้นเลือดฝอยเป็นการเติมออกซิเจนให้กับร่างกาย
ไทชิชี่กง เป็นเป็นการออกกำลังกายที่ได้รับการยอมรับในวงการแพทย์ว่ามีผลต่อการป้องกันโรคมากที่สุดกิจกรรมไทชิเนี่ยก็จึง ทำให้พลังชีนี่ออกมามันจะออกมาได้ยังไงหนึ่งคุณจะต้องหายใจให้ถูกต้องปกติเราจะหายใจสั้น ยิ่งหายใจสั้นและเร็วชีไม่เดินจากงานวิจัยที่อเมริกาเนี่ยในหนังสือเขียนไว้นะครับว่าหนึ่งวินาทีเนี่ยชีจะเดินยี่สิบเซนติเมตร แต่ถ้าเราเคลื่อนไหวเร็วหายใจเร็วปั๊บเนี่ยเขาไม่ออกมา ชี่ตัวนี้มีคุณสมบัติทำให้ร่างกายแข็งแรงร่างกายแข็งแรงในที่นี้หมายถึงตับไตไส้พุงหัวใจปอดลำไส้ก็คืออวัยวะข้างในแข็งแรงหมดเลย
ไทชิยังช่วยลดความหงุดหงิดจากอาการป่วยที่นางสาวอัชราและนางวิรวรรณเป็นอยู่ทำให้พวกเธอรู้สึกผ่อนคลายลดความกังวลที่เกิดขึ้นในจิตใจไปพร้อมๆกับการสร้างสมดุลภายในร่างกาย
อาการไทรอยด์ที่เป็นอยู่ดีขึ้นเยอะมากค่ะเยอะมากส่วนหนึ่งอาจจะมาการจากการออกกำลังกายที่เราเนี่ยได้ใช้สมาธิ แล้วก็ ทำให้ข้างในตัวเองเนี่ยใจเรานี่รู้สึกว่าเราสงบ
เราไปปฏิบัติประจำแล้วเราก็มาให้มาเรียนกับอาจารย์ทุกครั้งไม่เคยขาดก็รู้สึกว่าดีขึ้นที่พี่ติดตามผลตรวจเลือดทุกเดือนและทุกสามเดือนปรากฏว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายพี่สูงขึ้น